Is it good?
Mm, really good.
ชมตัวเองก่อน มาปิกนิกเหรอ
เอามาปิกนิกค่ะ
อู้
เอาอาหารมาให้ฝรั่ง
น่ารัก โอ้โห Daddy House Ribs นะคะ บาร์บีคิวอร่อยที่สุดในโลก และนี่ก็คือ Daddy's House Ribs นะคะ ที่อร่อยที่สุด by คุณมะปราง
แต่งหน้าจัด
โอ้ใส่พริกไทยใส่พริกไทยใส่พริกไทย
นี่ค่ะผัวขา
นี่กินกันสองคนใช่คนละจาน
อาจารย์
ตุยรีวิว
ว้าว นุ่มมากเลย
นี่ ใช่ตั้งให้อยู่
อยู่ไหนคะ อยู่ไหนตอนเนี้ยอ่ะ ไป
นี่คือใครไปสาม Is it good?
Mm, really good.
ชมตัวเองก่อน รีวิว
ว้าว นุ่มมากเลย
นี่
พนักงานตัดหญ้า
พี่จุ๋ม
แกไม่ลองสตาร์ทดูอ่ะ
พนักงานตัดหญ้า